คลิปนี้เป็นเรื่องราวของสาวน้อยหน้าหวาน ฆาตกรที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์โลก และเธอคนนี้ก็ยังเป็นฆาตกรต่อเนื่องอีกด้วย เธอคนนี้เป็นใคร และมีแรงจูงใจอะไรทำให้เธอลงมือฆ่า เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ช่วงนั้นหนังสือพิมพ์หลายฉบับในประเทศอังกฤษประโคมข่าวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นณเมืองสกอตวูด ชานเมืองนิวคาสเซิล ว่าเด็กสาวหน้าตาน่ารัก ก่อคดีรัดคอเด็กชายสองคนที่มีอายุน้อยกว่าจนเสียชีวิตอย่างเลือดเย็น ก่อนอื่นเราจะต้องไปทำความรู้จักกับสาวน้อยคนนี้กันก่อนเลย เธอมีชื่อว่า แมรี่เบลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในเมืองนิวคาสเซิลทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษ เธอเป็นลูกสาวของโสเภณีที่ติดยาที่มีรสนิยมแปลกประหลาดนั่นก็คือชอบความซาดิส ชอบเล่นแส้และก็เครื่องพันธนาการต่างๆ ซึ่งในตอนที่แมรี่เกิดเนี่ย แม่ของเธอมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ส่วนพ่อของแมรี่ก็เป็นหัวขโมยที่ชอบลักเล็กขโมยน้อยและก็ยังเคยถูกจับกุมในข้อหาโจรกรรมมาแล้ว ตัวแมรี่เองไม่รู้เลยว่าหัวขโมยคนนี้เป็นพ่อแท้ๆของเธอ เพราะแม่เธอมักจะสอนให้เรียกว่าลุงเสมอ จนแมรี่เนี่ยเชื่อว่าคนนี้คือลุงจริงๆของเธอ และครอบครัวที่มีอาชีพไม่ปกตินี้ดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขดี มีพ่อ มีแม่ มีลูก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้เป็นแม่นั้นเกลียดแมรี่เอามากๆเลยโดยแม่ของเธอได้พูดกับพยาบาลหลังจากคลอดแมรี่ออกมาว่า เอาไอ้สิ่งนั้นออกไปไกลๆฉันซะ นอกจากนั้นยังมีความจริงที่น่าสลดใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ในช่วงไม่กี่ปีที่แมรี่เกิดมา แม่ของเธอพยายามฆ่าเธอให้ตายโดยทำทุกอย่างให้เหมือนเป็นอุบัติเหตุ และเมื่อแมรี่อายุได้สี่ปี แม่ของเธอก็ได้บังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายที่เป็นแขกของแม่ และยังบังคับให้แมรี่เนี่ยกินยาลดความอ้วน เหมือนเป็นการกินขนมชนิดหนึ่ง เพียงแค่นี้ก็พอจะบอกกันได้แล้วว่า แม่ของแมรี่ไม่ใช่แม่ที่ดีเอาซะเลย แมรี่จึงกลายเป็นเด็กที่มีพฤติกรรมแปลก หัวรุนแรง และก็ยังชอบเรื่องทำร้ายร่างกายคนอื่นโดยที่ไม่มีเหตุผลอยู่บ่อยครั้ง และก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง แมรี่เคยไปบีบคอญาติสนิทของเธอ เหตุผลแค่เพียงว่าเธอคนนั้นไม่ได้ซื้อของขวัญให้ แมรี่ก็เลยจะฆ่าเธอซะ และก็ยังมีเด็กบางคนที่เคยถูกแมรี่ผลักตกบันไดหลายสิบขั้น แค่เพราะเธอหมั่นไส้เด็กคนนั้นเฉยๆ ส่วนเรื่องนิสัยส่วนตัวของแมรี่ก็คงไม่ต้องพูดถึง แมรี่นั้นมีนิสัยส่วนตัวที่แตกต่างจากเด็กคนอื่นๆเป็นอย่างมาก เธอเป็นเด็กฉลาด แต่ก็เป็นคนขี้โกหก ไม่รู้จักอาย และก็ไม่เคยรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป แมรี่อยากเป็นคนสำคัญ อยากเป็นจุดศูนย์กลาง และก็อยากเป็นที่สนใจของเพื่อนๆเสมอและเมื่อเวลาผ่านไปได้ สิบเอ็ด ปี ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ห้าทุ่มครึ่ง ย่านนิวคาสเซิล ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษ ได้มีเด็กสามคนพบศพเด็กเล็กคนหนึ่งอยู่ที่ชั้นสองของบ้านร้างหลังเก่า สภาพศพนั้นนอนหงายอยู่บนพื้น มีเลือดไหลออกมาจากปากและใกล้ๆกันกับศพพบขวดแอสไพรินเปล่าตกอยู่ที่พื้นด้วย เด็กทั้งสามคนนั้นไม่รอช้ารีบแจ้งตำรวจในทันที และหลังจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายรายนั้นมีชื่อว่ามาร์ตินบาว อายุ สี่ ปี สาเหตุการตายก็ยังไม่ทราบแน่ชัด พยานให้การกับตำรวจว่าเขาเนี่ยพบมาร์ตินเป็นครั้งสุดท้ายเวลาประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าของวันนั้นนั่นเองโดยมาร์ตินเนี่ยไปซื้อขนมที่ร้าน และหลังจากนั้นเขาก็แวะไปบ้านของป้าเพื่อจะกินขนมปัง และออกจากบ้านป้าในเวลาบ่ายสามยี่สิบ และมาร์ตินก็กลายเป็นศพในเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง ซึ่งระยะเวลาห่างกันตรงนี้มีแค่สิบนาทีเท่านั้นเอง ในตอนแรกตำรวจสรุปคดีว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น แต่ชาวบ้านละแวกนั้นไม่พอใจจึงได้รวมตัวกันออกมาประท้วง เพราะชาวบ้านเชื่อว่านี่ต้องเป็นคดีฆาตกรรมแน่นอน ต่อมาในวันรุ่งขึ้นหลังการตายของมาร์ติน มีเด็กสาวสองคนไปยังบ้านของมาร์ติน นั่นก็คือแมรี่ และน้องสาวของเธอ นอร์มาเบล ลิตาป้าของมาร์ตินได้ให้การกับตำรวจภายหลังว่าเด็กทั้งสองมาที่บ้านของเธอเนี่ยเพื่อจะมาก่อกวน แมรี่ก็ได้ตั้งคำถามแทงใจดำหลายอย่างด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเกี่ยวกับการตายของมาร์ติน เป็นคำถามทำนองว่าป้าคิดถึงมาร์ตินไหม ร้องไห้ให้มาร์ตินหรือเปล่า มาร์ตินตายไปแล้วเหงาไหม และก็เป็นแมรี่เองนั่นแหละที่เป็นคนบอกให้ป้าลิตารู้ว่ามาร์ตินหลานของเธอนั้นตายอยู่ในตึกร้างวันที่เกิดเหตุ คนต่อมาจูนบาว แม่ของมาร์ตินก็โดนเด็กทั้งสองมาก่อกวนเหมือนกัน แมรี่มาขอพบมาร์ตินทั้งๆที่รู้ว่ามาร์ตินนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วและก็ยังมีการยียวนกวนประสาทจนแม่ของมาร์ตินนั้นโกรธมาก จึงได้ปิดประตูใส่หน้าแมรี่ไปอย่างแรง ต่อมาในเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบแปด ใกล้ๆกับสถานที่เกิดเหตุที่มาร์ตินถูกฆาตกรรม สถานรับเลี้ยงเด็กเดย์เนอร์เซอรี่ถูกบุกรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนพื้น แต่ที่สร้างความน่าตื่นกลัวนั้นก็คือ ตำรวจได้ตรวจพบกระดาษสี่แผ่นที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆปะปนอยู่ในกองเครื่องเขียน ในกระดาษเหล่านั้นมีใจความว่า ฉันฆ่าคนแล้วฉันจะกลับมาใหม่ เราฆ่ามาร์ตินบราวน์แล้วไอ้สารเลวเอ้ย เราฆ่าคนระวังเฟนนี่กับเฟนกอตเอาไว้ให้ดี พวกแกพลาดแล้วล่ะ เพราะเราฆ่าเจ้ามาร์ตินบราวน์ตายไปแล้ว จงระวังเฟนนี่และเฟนกอตจะเป็นรายต่อไป ซึ่งจากข้อมูลไม่ได้ระบุว่าเฟนนี่และเฟนกอตเนี่ยสื่อถึงอะไร แต่อาจจะหมายถึงกลุ่มรักร่วมเพศก็เป็นได้ เฟนนี่ก็คือผู้หญิง ส่วนเฟนกอตนั้นก็คือผู้ชาย ในตอนนั้นตำรวจเชื่อว่านี่เป็นการเล่นตลก ปั่นหัวกันซะมากกว่า จึงได้ทิ้งกระดาษเหล่านั้นลงถังขยะ และในเวลาเดียวกันนั้นเอง แมรี่ เธอก็ได้เขียนสมุดบันทึก แล้วภายในบันทึกก็มีรูปวาดซึ่งเป็นรูปของมาร์ตินตอนที่พบศพ ใกล้ๆกันก็มีขวดเขียนว่ายา และยังมีข้อความในกระดาษที่มีใจความว่า วันเสาร์นี้ฉันอยู่บ้าน แม่ให้ฉันไปถามนอมาว่าจะไปซื้อของด้วยกันไหม เราไปด้วยกันเถอะ แล้วก็ไปกันที่ถนนมาร์กาเร็ต ฉันเห็นคนมุงอยู่ที่บ้านร้าง ฉันก็เลยถามคนที่มามุงดูว่าเกิดอะไรขึ้นหรอ แล้วก็มีคนตอบกลับฉันมาว่าที่นี่มีคนตาย แต่คุณครูของเธอก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็เลยปล่อยเธอผ่านไป ในวันศุกร์สัปดาห์เดียวกันนั่นเอง แมรี่และน้องสาวของเธอนอร์มาถูกจับกุมได้คาหนังคาเขา ในข้อหาบุกรุกสถานรับเลี้ยงเด็กเดย์เนอร์เซอรี่ แต่พวกเธอทั้งสองปฏิเสธข้อหานั้น และก็ถูกปล่อยตัวให้ไปอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองจนกว่าจะส่งฟ้องศาลเยาวชน สองเดือนต่อมา ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ห้าทุ่มสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพหนูน้อย ชื่อว่าไบรอันโฮวี อายุ สาม ปี ศพของหนูน้อยไบรอันถูกพบใต้บล็อกอิฐในละแวกของหมู่บ้าน โดยศพของเขาเนี่ยถูกหมกอยู่ใต้พงหญ้า ซึ่งตรงนั้นเนี่ยหญ้ารกมาก การมองเห็นศพจึงเป็นไปได้ค่อนข้างยาก สภาพศพของหนูน้อยก็มีน้ำลายปนเลือดติดอยู่ที่ปาก หัวของเขาถูกทุบด้วยของแข็ง บริเวณต้นขามีรอยโดนแทง อวัยวะเพศถูกเฉือนทิ้งไปบางส่วน และผมของเขานั้นถูกตัดเป็นกระจุก มีรอยแผลที่จุดอื่นที่ดูแปลกๆอีก และใกล้ๆกับศพนั้นมีกรรไกรตกอยู่ ข้างหนึ่งคม อีกข้างหนึ่งนั้นบิดงอ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมองว่าคดีนี้คล้ายคลึงกับคดีของมาร์ตินบราวน์ที่เสียชีวิตที่ตึกร้างก่อนหน้านี้มาก และฆาตกรก็น่าจะเป็นคนเดียวกันอีกด้วย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการรวบรวมเด็กๆที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น ที่มีอายุระหว่าง สามถึงสิบห้า ปีมาจำนวนมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน พร้อมกับแจกแบบสอบถามให้กับเด็กเหล่านั้น แบบสอบถามจำนวนมากกว่าพันใบมีการตอบแบบไม่ตรงประเด็น แต่มีเด็กอยู่สองคนที่น่าสงสัย หนึ่งในนั้นก็คือ แมรี่เบล และน้องสาวของเธอ นอร์มาเบล ทำให้ตอนนี้สาวน้อยทั้งสองตกเป็นผู้ต้องสงสัยของตำรวจ เนื่องจากนอร์มาออกอาการตื่นเต้นมีพิรุธลุกลี้ลุกลน และทางด้านแมรี่นั้นก็คอยพยายามหลบสายตาของเจ้าหน้าที่ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น และก็มีท่าทางแปลกๆ เพราะว่าเธอยิ้มหน้าละลื่นกับเรื่องพวกนี้ เหมือนกับว่ามันเป็นเพียงเรื่องตลกเท่านั้น แมรี่และนอร์มาถูกตำรวจเรียกสอบปากคำ และจากคำให้การของพวกเธอนั้นก็เป็นการพูดจาวกไปวนมาทำให้เกิดการสับสนและดูมีพิรุธอย่างเห็นได้ชัด ต่อมา แมรี่ก็ได้โยนความผิดให้กับเด็กชายคนหนึ่ง กล่าวหาว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่า แต่เด็กชายคนนั้นมีพยานหลักฐานยืนยันที่อยู่อย่างชัดเจน ความน่าสงสัยเลยตกกลับไปอยู่ที่แมรี่อีกครั้ง และในเวลาต่อมา นอร์มาก็ทนรับแรงกดดันไม่ไหว จึงได้ยอมรับและก็สารภาพเธอให้การว่าแมรี่เป็นคนฆ่าไบรอันต่อหน้าเธอโดยการบีบคอให้ตาย หลังจากคำให้การของนอร์มา แมรี่จึงถูกปลุกจากเตียงในกลางดึกคืนนั้นเลย เพื่อนำตัวไปสอบปากคำและแน่นอนว่า เธอยังคงให้การปฏิเสธอยู่เหมือนเดิม ไม่กี่วันต่อมา แมรี่และนอร์มาถูกจับกุมอย่างเป็นทางการ และถูกคุมขังในสถานีตำรวจนิวคาสเซิลเวสต์เอนด์ในระหว่างที่ถูกจับกุมนั้น แมรี่จะกล่าวหานอร์มาตลอดว่าเป็นคนที่ฆ่าไบรอัน และระหว่างที่ถูกคุมขังนั่นเอง แมรี่ก็ได้รับการตรวจอาการทางจิตจากนักจิตวิทยาด้วย นักจิตวิทยากล่าวว่า ผมเนี่ยเคยพบและพูดคุยเด็กที่เป็นฆาตกรหลายคนนะ แต่รายที่ดูรุนแรงและอันตรายอย่างเงี้ย ผมเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกเลย เธอทั้งฉลาด และยังรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์เกินอายุของเธอไปมากวันที่ ห้า ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แมรี่และนอร์มาถูกนำตัวขึ้นชั้นศาล และแน่นอนว่าคดีนี้มีนักข่าวสื่อมวลชนและผู้ติดตามเข้าร่วมฟังมากสุดในประวัติศาสตร์ นอร์มานั้นยังอยู่ในอาการที่โศกเศร้า และก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งต่างจากแมรี่ที่มีท่าทีนิ่งเฉย ไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น และตั้งใจนั่งฟังคำตัดสินอยู่เงียบๆ ในเวลานั้น ภาพของเด็กสาว หน้าหวาน ผมดำ ตาคมสีฟ้า แสดงสีหน้าไร้อารมณ์ และก็ตอบคำถามอย่างดุเดือด โดยที่ไม่รู้จักเด็ก ไม่รู้จักผู้ใหญ่ กลายเป็นภาพที่อยู่ในความทรงจำของผู้ที่เข้าร่วมฟังคำตัดสินในวันนั้น ครอบครัวของแมรี่เองก็มาร่วมฟังด้วย ว่ากันว่าแม่ของเธอเนี่ยสร้างความวุ่นวายในชั้นศาลด้วยการร้องไห้สะอึกสะอื้นฟูมฟาย นักข่าวได้บอกว่าการกระทำของแม่เธอนั้นดูน้ำเน่าสิ้นดี เหมือนกำลังแสดงละครตบตา เรียกร้องความสนใจจากผู้คนก็แค่นั้น ส่วนพ่อของเธอน่ะหรอ ก็นั่งฟังอยู่เงียบๆ โดยที่ไม่ได้สนใจท่าทีของภรรยาของเขาเลย ในวันนั้น ผู้พิพากษาได้ถามแมรี่ว่า เพราะอะไร ทำไมถึงฆ่าเด็กทั้งสองคน แมรี่ลอยหน้าลอยตาพร้อมกับตอบว่า ก็มันสนุกดี และเธอยังบอกต่ออีกว่า เธอเนี่ยได้วิธีการฆ่าคนมาจากการดูทีวี ผู้พิพากษาจึงถามต่อว่า แล้วทำไมถึงวาดภาพมาร์ตินบราวน์และยังเข้าไปทำลายข้าวของในสถานรับเลี้ยงเด็กอีก แมรี่ก็ตอบกลับมาว่า ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันสนุก มันเหมือนกับว่าฉันได้เล่นตลกครั้งใหญ่เลยแหละ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันตัดสินคดีของแมรี่และนอร์มา หลังจากที่ผู้พิพากษาได้พิจารณาคดีอย่างละเอียดแล้ว จึงได้ตัดสินให้ปล่อยตัวนอร์มาเบล เพราะว่าเธอเนี่ยไม่มีความผิด แต่ในส่วนของแมรี่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆ่าคนตายสองราย โดยไม่ไตร่ตรองก่อน โทษของเธอก็คือการควบคุมตัวตลอดชีวิต และด้วยตอนนั้น แมรี่อายุยังน้อย โทษของเธอจึงเป็นเพียงการรักษาอาการทางจิตให้หายดี แล้วค่อยปล่อยตัว แต่กลับไม่มีโรงพยาบาลจิตเวชไหนที่รับรองให้แมรี่ได้เลย เธอจึงถูกส่งตัวไปที่สถานกักกันเยาวชนเรดแบงค์ในช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า จนถึงเดือนพฤศจิกายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ต่อมาปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้แมรี่อายุครบ ยี่สิบ ปีแล้ว เธอถูกย้ายไปยังเรือนจำสไตล์อัล ซึ่งเป็นเรือนจำที่ระบบรักษาความปลอดภัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จึงทำให้แมรี่และเพื่อนน่ะแหกคุกออกไปได้ และก็ถูกจับกลับมาในอีกสามวันต่อมา ว่ากันว่าในช่วงสามวันที่เธอแหกคุกไปนั้น เธอก็ได้เสียพรหมจรรย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่มีข้อมูลระบุว่าเธอไปมีเพศสัมพันธ์กับใคร แมรี่ได้ให้การหลังจากถูกจับกลับมาว่า ฉันเนี่ยก็แค่อยากแสดงให้เห็นว่าตัวเองเป็นปกติ และสามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้ก็เท่านั้นเอง สามปีต่อมาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตอนนี้แมรี่อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว เธอได้รับการปล่อยตัวแม้ว่าตัวเธอเองเนี่ยยังไม่หายจากอาการทางจิต แต่เพื่อให้เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แมรี่จึงได้เปลี่ยนชื่อและนามสกุลใหม่ แต่เธอยังต้องอยู่ภายใต้การควบคุมความประพฤติของเรือนจำจนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แมรี่นั้นเธอได้กลับไปอยู่กับแม่ของเธอ และก็ไปใช้ชีวิตปกติ เธอเรียนจบมหาวิทยาลัย เปลี่ยนงานทำไปเรื่อยๆ เธอได้ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป และหลังจากนั้นอีก สี่ ปี วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แมรี่ก็ได้คลอดลูกสาวคนแรกของเธอออกมา และก็เพื่อที่จะให้ลูกของเธอเติบโตในสังคมที่ปราศจากการบูลลี่ จึงไม่มีการเปิดเผยชื่อของเด็ก และแมรี่เองก็ได้รับอนุญาตให้เลี้ยงดูลูกสาวของเธอได้ ไม่มีการพรากแม่ออกจากอกลูก ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตอนนี้ลูกสาวของแมรี่นั้นโตขึ้นพอที่จะรู้เรื่องแล้ว เธอจึงกลับมาใช้ชื่อเดิมของเธอ แมรี่เบล พร้อมทั้งออกหนังสือชีวประวัติของตัวเอง ในหนังสือเธอเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เธอได้พบเจอในวัยเด็ก รวมไปถึงประสบการณ์อันเลวร้ายในวัยเด็กของเธอด้วย ซึ่งไม่มีใครทราบว่าเนื้อหาในหนังสือนั้นจริงเท็จแค่ไหน เพราะอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปตอนต้นว่าแมรี่เบลเนี่ยเธอเป็นคนที่โกหกมาโดยตลอด ทำให้คนส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็ยังคงมองว่าเธอเนี่ยก็ยังเป็นคนโกหกอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ต่อมาในปีคริสตศักราช สองพันสาม ปีนี้ แมรี่ได้ไปใช้ชีวิตเงียบๆกับครอบครัวของเธอ และก็หายหน้าหายตาไปจากสังคม จนกระทั่งปีคริสตศักราช สองพันเก้า มีข่าวออกมาว่าแมรี่เบลนั้นได้กลายเป็นคุณยายไปแล้ว และชีวิตของเธอนั้นก็มีความสุขและก็อยู่สบายดี จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเรื่องราวฆาตกรหน้าหวานที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของแมรี่เบล อะไรที่เป็นแรงจูงใจให้เด็กคนหนึ่งลุกขึ้นมาฆ่าคนกันแน่ มาคอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะคะ ส่วนในคลิปหน้า เราจะเอาเรื่องไหนมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่างๆบนโลกใบนี้ด้วยกัน สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ